แจ่มใสนะคะ สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรแรง
แรงเลยค่ะ
แรงที่แรงไม่ใจสั่น
ไม่ใจสั่น
แรงที่คนมีโรคประจำตัวทานได้
ก็ทานได้
แรงที่เร่งเผาผลาญแบบสิบเท่า
สิบเท่าเลยค่ะแม่แม่ขา
นี่เลยค่ะ กาแฟแจ่มใสเลยค่ะ เทไปเลยค่ะตอนเช้าวันละหนึ่งซองก่อนอาหารเช้านะคะ คุมหิวบล็อกแป้งทั้งวันบล็อกไขมันบล็อกน้ำตาลบล็อกโซเดียม
บล็อกหมดเลยค่ะ
ช่วยบำรุงข้อบำรุงกระดูกบำรุงสายตาด้วยใครอยากได้นะหนูจะบอกให้ห่อใหญ่ๆแบบนี้นะคะบำรุงทุกส่วนของร่างกาย
บำรุงสายตาโห ตอบโจทย์มาก
ไม่พอคนมีโรคประจำตัวก็ทานได้
ทานได้เช่นกันค่ะ
เป็นเบาหวานความดันไขมันทานได้หมดใครอยากได้เปิดแป้นพิมพ์เลยพิมพ์เลยค่ะรหัสกอไก่หนึ่งหนึ่งห่อใหญ่ๆเดี๋ยวหนูจะให้ราคาโปรใครอยากได้นะ
ทานได้เลย เปิดแป้นพิมพ์เลยค่ะ กอไก่หนึ่งค่ะแม่แม่ขา
เปิดแป้นพิมพ์พิมพ์รหัสกอไก่หนึ่ง
กอไก่หนึ่งค่ะ
กอไก่หนึ่งนะคะ หนูจะให้ห่อใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพอ พิมพ์รหัสกอไก่หนึ่งแล้วใช่ไหม ตอนนี้เดี๋ยวหนูจะแจกให้ด้วย
แจกให้อีกโอ้โห
อ่ะ แจกยังไงอ่ะ นี่ค่ะ F ไปหนึ่งห่อใหญ่ๆ หนูแจกให้อีก สองชิ้น ก็คือห่อใหญ่ๆ กาแฟแบบเดียวกันกับที่ F นะคะ แล้วก็ S Fiber อีกหนึ่งกระปุก S Fiber นี้ทานก่อนนอนนะคะ หมดนี้เลยค่ะ สามร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มพิมพ์รหัสกอไก่หนึ่งกอไก่หนึ่งรีบ
เท่านั้นเลยค่ะ ไม่บวกเพิ่มค่ะแม่แม่ กอไก่หนึ่งค่ะ
F F ให้ติด F ให้ทัน F ให้ไว สูตรแรงแรงที่ไม่มีเอฟเฟกต์แรงที่เห็นผลจริงแน่นอนค่ะ
ถูกและดีมีอยู่จริงค่ะแม่แม่ค่ะดูยอดดูยอดค่ะ
นี่เลยค่ะกอไก่หนึ่งกอไก่หนึ่ง
อุ้ยลาเบลติดกัน